สวัสดีนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับทีเด็ดเทีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะครับนะขอสรุปของเมื่อวานก่อนแล้วกันเนาะของเมื่อวานเราให้ต่อโควินที่ไปจบ 1-1 นะเท่ากับว่าเราเสียไปเมื่อวานน่าเสียดายจริงๆเนาะแต่วันนี้ขออนุญาตมาแก้มือหน่อยนะวันนี้มีฟุตบอลคาราบาวคลับหรือว่าลีกคลับนั่นเองนะวันนี้คู่ที่เราเลือกมาให้ทางช่องทาง YouTube เราไปกันที่คู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนะบอลคู่นี้เตะกันเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยของคืนนี้นะเรียกได้ว่าเตะคู่สุดท้ายคู่ปิดท้ายของคาราบาวคลับในค่ำคืนนี้เลยก็ว่าได้นะเดี๋ยวเราไปดูราคากันสักนิดนึงเนาะราคาในวันนี้เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นยูไนเต็ดที่ต่อในราคาลูกควบครึ่งเนาะแต่ราคาปัจจุบันเนี่ยไหลลงมาเหลือ1ลูกเป็นที่เรียบร้อยและจ่ายน้ำล้นๆเลยส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3เนาะไอจ่ายให้แมนยูน้ำล้นเนี่ยมันมี2แบบนะเปิดหลอกมานะหลอกให้น้ำล้นหลอกว่าแบบเหมือนกับบอลมันจะไม่ยิงอะไรประมาณเนี้ยนะแต่เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันสักนิดหนึ่งนะค่อนข้างน่าสนใจผมมองว่ายูไนเต็ดคืนนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันสักนิดหนึ่งนะผลงานแมนยูกับคริสตัลพาเลซเคยเจอกันมาทั้งหมด10เกมด้วยกันนะเรียกได้ว่าแมนยูชนะไป5เกมจาก10เกมที่เจอกันและคริสตัลพาเลซชนะไป3เกมนะและเสมอกันไป2เกมแต่ถ้าว่า2เกมหลังสุดมาเนี่ย3เกมหลังสุดเป็นปีศาจแดงที่ทำได้ดีกว่านะส่วนผลงานในลีก แมนยูเกมล่าสุดเจอกับเบอร์ลี่นะแบบเกมที่ชนะเบอร์ลี่ไม่ได้ 1-0 นี่โดนวิจารณ์ยับเลยนะเรื่องรูปเกมนะระบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยแม่งเหมือนเบอร์ลี่เล่นเหมือนแมนซิตี้อ่ะและแมนยูเหมือนแมนยูเหมือนเบอร์ลี่แทนเลยนะโอ้โหโดนเบอร์ลี่บุกโถมยับนะสำหรับยูไนเต็ดในค่ำคืนนั้นส่วนผลงานในบ้านของยูไนเต็ดเพิ่งแพ้ไบรตันไปนะเพิ่งแพ้ไบรตันไปเลยก่อนหน้านี้ทำสถิติในบ้าน30เกมไม่แพ้ใครเลยก่อนหน้านี้นะและเพิ่งแพ้ไบรตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองเมื่อวันที่16แพ้ไบรตันแบบว่ายับเลย3-1เลยนะส่วนผลงานของคริสตัลพาเลซเป็นไงบ้างผลงานคริสตัลพาเลซนะล่าสุดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนฟูแล่มนะเป็นบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเสมอกันไป 0-0 เนาะส่วนนัดล่าสุดที่คริสตัลพาเลซแพ้คือเกมออกไปเยือนแอสตันวิลล่าและแพ้ไป 3-1 นะหรือเกมที่นิกกี้ ทายถูกนั่นเองนะส่วนผลงานเกมเยือนของคริสตัลพาเลซอย่างที่บอกว่าเกมเยือนนั้นล่าสุดออกไปเยือนทางฝั่งแอสตันวิลล่านะแพ้ไป 3-1 นะส่วนคริสตัลพาเลซนะเข้ามาในคาราบาวคลับรอบนี้คือผ่านใครมาผ่านทางฝั่งพีมาร์อาไกลมานะคริสตัลพาเลซชนะมา 4-2 ส่วนยูไนเต็ดผ่าน <coughs> ยูไนเต็ดที่เจอในคาราบาวคลับอ๋อยูไนเต็ดเจอกับใครแล้ววะนะลืมซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมกันสักนิดหนึ่งนะความพร้อมในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าถิ่นยูไนเต็ดนะวันนี้คาดว่าน่าจะ rotation เยอะเลยนะเพราะอาจจะต้องรอเช็คความฟิตของทางฝั่งเซกิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายที่โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมที่เจอกับเบอร์ลี่เนื่องจากแบบกล้ามเนื้อกระตุกเนาะเช่นเดียวกับทางฝั่งลิซาโดมาติเนสนะเมสันเมาส์อารอนวันฟิสก้าลูกชออะไรพวกนี้อาจจะต้อง น่าจะหายเจ็บไม่ทันเนาะแต่ด้านจาดอนซานโชกับแอนโทนียังไงก็ไม่ได้กลับมาชัวร์ๆ 100%อยู่แล้วนะเพราะกำลังมีปัญหาอยู่กับทีมสำหรับจาดอนซานโชและแอนโทนีก็ต้องเคลียร์เรื่องปัญหาส่วนตัวนะส่วนทางฝั่งเกมนี้คาดว่าอาจจะมี rotation นักเตะเยอะเลยทีเดียวสำหรับยูไนเต็ดเนาะส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซเกมนี้จะไม่มี ไมเคิลโอลิเซ่และเจฟเฟอร์สันเลอร์มานนะและเจมส์ทอมกินนะมีอาการบาดเจ็บคาดว่าตัวหลักมันเนี่ยของคริสตัลพาเลซเจ็บไป3รายเลยทีเดียวนะเกมนี้ 11 ตัวจริงมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะของทางฝั่งยูไนเต็ด เกมนี้ยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูน่าจะเป็นผู้รักษาประตูชาวตุรกีอย่างบายินเดียส่วนแบ็กซ้ายเกมนี้อาจจะเข็นเลกิออนลงนะเพราะไม่มีแบ็กซ้ายเลยแบ็กขวาจะส่งเดียโก้ดาโลนะหรือไม่แบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะให้ทางฝั่งดาลุ่งที่ชื่อเฟร์นันเดสลงนะแต่ผมมองว่าเกมเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยน่าจะให้ทางฝั่งเลกิออนลงมากกว่าเพราะการเปลี่ยนตัวออกในเกมเจอกับเบอร์ลี่นี่อาจเพื่อไปเปลี่ยนเพื่อแบบไปดูแลสภาพร่างกายนะเพื่อให้อาการบาดเจ็บหายทันเกมคริสตัลพาเลซนั่นเองนะเซนเตอร์แบ็ก2คู่ในวันนี้นะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวของยูไนเต็ดผมคาดว่าน่าจะเป็นจอห์นนี่อีแวนยืนคู่กับราฟาเอลวารานนะส่วนกลางรับ2ตัวเกมนี้ อัมราบัตจะยืนคู่กับกาเซมิโลนะส่วน3ตัวเดนหน้าผมมองว่าเกมนี้อเลโดกานาโชอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายนะทางฝั่งปีกขวาน่าจะเป็นเปเยสกีนะหน้าต่ำเกมนี้ผมคาดว่าเมสันเมาส์อาจจะลงเล่นเป็นตัวจริงแน่นอนเพราะว่ามีภาพซ้อมออกมาแล้วและบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากมีแนวโน้มว่าเมสันเมาส์อาจจะกลับมาเป็นตัวจริงและหน้าเป้าเกมนี้อาจจะใช้เป็นหมักซีอาลงนะอาจจะไม่ใช้ลาดมูดฮอยลุนลงเนื่องจากเกมคาราบาวครับนอกส่วนทางฝั่ง ลาดมูดทางฝั่งคริสตัลพาเลซมีใครบ้างนะคริสตัลพาเลซมาในระบบ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเป็นทางเฮนเดอร์สันแบ็คขวาจะเป็นทางไคลนะแบ็คซ้ายจะเป็นทางมิเชลเซนเตอร์แบ็ก2ตัวจะเป็นริชาร์ดยิงคู่กับโฮลดิ้งส่วนกลางรับ2ตัวจะเป็นลีเดวาวยิงคู่กับอาจิวนะส่วน3ตัว ตัวลุก3ตัวปีกขวาจะเป็นลักซักยี่นะปีกซ้ายจะเป็นทางชลุฟ playmaker จะเป็นทางเอบิโอเวนะหน้าเป้าจะเป็นมาเตต้าเกมเนี้ยผมมองว่าที่ผมไปดูความเป็นไปได้หรือทางต่างประเทศหรือที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปทางฝั่งคริสตัลพาเลซกันเยอะมากนะแต่ ผมมองว่าเกมเนี้ยแมนยูไม่แพ้นะผมมองว่าแมนยูไม่แพ้เผลอๆอาจจะชนะแบบถล่มทลายด้วยซ้ำผมมองว่าน่าสนใจยูไนเต็ดคืนนี้น่าสนใจนะในราคาราบาวครับนะขอฟันธงเลยแล้วกันว่าไปทางฝั่งต่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา1ลูกนะน้ำล้นๆไปเลยนะต่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา1ลูกนะสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP ก็ @MW98 มาได้เลยนะอย่าลืมใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP มาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ @MW98 มาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับนะ